เซ็นทรัลพัฒนาผนึกกำลังกลุ่มเซ็นทรัลและพันธมิตร ทุ่มงบ 1,000 ล้านบาท จัด Summer Grand Sale 2025 กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เซ็นทรัลพัฒนาร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลและพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดแคมเปญ Summer Grand Sale 2025 มหกรรมเซลล์กลางปีที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี ทุ่มงบประมาณ 1,000 ล้านบาท พร้อมมอบส่วนลดสูงสุด 80% จากร้านค้ากว่า 12,000 ร้าน และ 28,000 แบรนด์ โดยแคมเปญนี้มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศไทยในช่วงไตรมาส 2 และ 3 ของปี ซึ่งคาดการณ์ว่าจะช่วยเพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการในศูนย์การค้าทั่วประเทศ 25-30% แคมเปญจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 13 กรกฎาคม 2568 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ และ The Esplanade รัชดาภิเษก ความร่วมมือครั้งสำคัญนี้เป็นการรวมพลังของธุรกิจค้าปลีกในเครือกลุ่มเซ็นทรัลและพันธมิตรชั้นนำทั่วประเทศได้แก่ ศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลพัฒนา ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เซ็นทรัลออนไลน์ ซุปเปอร์สปอร์ต เซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ป ท็อปฟู้ดฮอลล์ ท็อปส์ ท็อปแคร์ โกลโฮเซล พาวเวอร์บาย ออฟฟิศเมท B2S ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ เซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ป โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรา โรงแรมโกโฮเทล ยูบิลลี่ไดมอนด์ อีเวิลด์เทคโนโลยี เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ SF Cinema และ The One นอกจากนี้ยังมีพันธมิตรภาครัฐและเอกชนอาทิการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน บัตรเครดิตอีออน บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ บัตรเครดิตคาร์เอ็กซ์ บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ บัตรเครดิตธนาคารออมสิน บัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรเครดิตกรุงศรี บัตรเครดิต KTC และบัตรเครดิต TTB เพื่อมอบประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบไร้รอยต่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แคมเปญ Summer Grand Sale 2025 ผ่านคอนเทนต์ช้อปดีชีเสิร์ฟที่สะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่กล้าเลือก กล้าช็อป และให้ความคุ้มค่าอย่างมีสไตล์ ภายใต้แคมเปญช็อป grand grand กับ Summer Grand Sale 2025 ช้อปดีชีเสิร์ฟที่เซ็นทรัลตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 13 กรกฎาคมนี้ ติดตามความเคลื่อนไหวของเซ็นทรัลพัฒนาได้ที่ www.centralpattana.co.th
ก่อนอื่นอยากให้พูดถึงแคมเปญใน วันนี้หน่อยค่ะ
ครับวันนี้เซ็นทรัลกรุ๊ปนี่ก็มาแถลงข่าวนะครับเรื่องของ Summer Grand Sale นะครับซึ่งจะ support นโยบายของทางททท. Amazing Thailand Grand Sale นะครับ ปีนี้จะมีการเข้าร่วมของแบรนด์มากกว่า 28,000 แบรนด์นะครับมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับกว่า outlet ของเซ็นทรัลกรุ๊ปกว่า 12,000 outlet ทั่วประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นการที่จะตอกย้ำถึงการที่ เราจะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น global shopping destination ของโลกนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายนะฮะในเรื่องของ variety diversity นะครับในเรื่องของช้อปปิ้งตั้งแต่ high end จนถึงตลาดที่เป็น OTOP นะครับมีร้านอาหารที่เป็นมิชลินมากมายนะฮะแล้วก็ร้านทุกร้านนี่อยู่ในเครือของ Central Group ซึ่งเราสามารถที่จะผลักดันให้ SME ทั้งกลุ่มใหญ่ทั้งกลางเล็กเนี่ยสามารถที่จะ ขยายธุรกิจได้ในช่วงนี้นะครับในช่วง low sale ครับ
คือแคมเปญนี้ก็คือทำมาต่อเนื่องเป็นเวลา 16 ปี
ครับแคมเปญนี้ทำมาต่อเนื่องนะฮะเป็นเวลา 16 ปีในการที่จะชูให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น global shopping destination ในช่วง Grand Sale ตรงนี้นะครับ สู้กับประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ
สิทธิพิเศษแล้วก็แคมเปญที่จัดขึ้นอันนี้จะมีอะไรพิเศษให้กับลูกค้าที่มาร่วมแคมเปญนี้ไหมคะ
ส่วนลดทั้งหมดก็จะสูงสุดถึง 80% นะครับ แล้วก็ในแต่ละ week เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ category sale นะฮะ เรื่องของทั้งแฟชั่นทั้ง food ที่เป็นเรื่องของเซลล์ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงทั้งอีเวนต์ต่างๆ คือเดือนหน้าจะเป็นเดือน Pride Month นะครับ เราก็มีการจัด Pride Month ร่วมกับ Grand Sale ตรงนี้ด้วยครับ
ททมาร่วมด้วยเป็นยังไงบ้างคะกับแคมเปญ
เห็นว่าสำหรับแคมเปญนี้ เอาใจกลุ่ม Gen Z ด้วยอยากให้เล่านิดนึง
เนื่องจากว่า Gen Z เนี่ยเป็น Trend Setter นะฮะของเรื่องของโซเชียลมีเดียแล้วก็เรื่องของเทรนด์ทั้งหมดเนี่ยเราก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์ Gen Z ทั้งหมดกว่า 200 ชีวิตในการที่จะช่วยโปรโมทแต่ละ cat ของเรานะฮะให้กับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยได้ รับรู้ถึงสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะครับเรามาช็อปช่วยชาตินะครับช็อปเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยนะฮะแล้วก็เราไม่ไปต่างประเทศกันนะดีกว่าครับ
คาดหวังกับยอดเงินในการสะพัดในแคมเปญนี้นะครับ
ตัวเลขยังจับไม่ได้มันเยอะมากตัวเลขนะ
เออ งั้นให้ฝากครับสำหรับแคมเปญนี้
ก็แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ในช่วงกลางปีนะฮะที่เราช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับก็เป็นแคมเปญที่ทางเซ็นทรัลกรุ๊ปเนี่ยร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะพันธมิตรทั้งภาครัฐบาลและเอกชนเนี่ยในการช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น ช้อปปิ้ง global destination นะครับก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะฮะช่วงนี้เนี่ยเราต้องช็อปช่วยชาตินะครับช็อปที่ประเทศไทยเที่ยวเมืองไทยกันครับแล้วก็ ใช้เงินที่ประเทศไทยให้เยอะๆครับ